มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะทุกคนสำหรับถุงปลูกที่สวนของเรา ว่าซื้อถุงดำมาจากที่ไหนราคาเท่าไหร่ไซส์อะไร ถุงดำที่เราซื้อมาใช้ที่สวนของเรานะคะ ขนาด9คูณ18ค่ะ ซื้อมาจากร้านเกษตรแถวบ้านนะคะ ที่บ้านของเราขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละ60 บาทค่ะ ได้ประมาณ 25 ถุงนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูพริกกลับหัวที่สวนของเรา2คนนะคะ การเจริญเติบโตช่วงนี้ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะทุกคนเพิ่งให้ปุ๋ยไปแค่ครั้งเดียวนะคะ ทุกคนให้ในปริมาณไม่เยอะนะคะ เพราะว่าต้นพริกยังเล็กอยู่ค่ะ ยังเหลือพื้นที่ว่างในกระถางอีกนะคะ ยังจะไม่ได้ใส่ดินให้มันเต็มนะคะ ตัวนี้จะเก็บไว้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ จะค่อยๆเติมปุ๋ยคอกแล้วก็ดินหมักเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ ก็จะให้ฮอร์โมนทางใบหรือว่าปุ๋ยทางใบนั่นเองค่ะ แต่ละกระถางนะคะ ก็เริ่มออกช่อดอกเล็กๆแล้ว